หนึ่งเธสะโลนิกาบทที่ห้านะครับเป็นบทสุดท้ายสำหรับหนึ่งเทสโลเนียนหรือเทสโลนิกาก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเรากำลังศึกษาวิวรณ์กันวันอาทิตย์และขณะเดียวกันเราก็พูดถึงเรื่องการเสด็จกลับมาของพระเจ้าเรื่อง Rapture เมื่อ บทที่แล้ว นะครับแต่บทที่นี้ก็พูดไว้ว่าไม่จำเป็นต้องเขียนบอกให้รู้ว่าเมื่อไหร่ Rapture หรือการเสด็จมารับของพระเจ้าหรือการที่จะสิ้นสุดนั้น พระคัมภีร์เขียนว่าไม่จำเป็นต้องบอกให้รู้เพราะอะไรครับเพราะว่าคนที่เตรียมพร้อมเนี่ยเขาพร้อมอยู่เสมอแต่คนที่ไม่พร้อมเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นก็บอกว่าเวลานั้นน่ะจะมาเหมือนอย่างขโมยมาเวลากลางคืนขโมยมาขโมยมากลางคืนตื่นขึ้นมาปรากฏว่าข้าวของหายไปแล้วนั่นคือขโมย นะคำว่าขโมยก็หมายความว่าย่องมาโดยที่เจ้าของไม่รู้ตัว นะมาเอาไปเขาเรียกว่าขโมยแต่วันที่พระเจ้าเสด็จมานั้นน่ะจะเหมือนอย่างขโมยมาเพราะจะมาเวลากลางคืนวันต่อไปนี้เป็นการพูดระหว่างกลางวันกับกลางคืนเดี๋ยวผมย้อนกลับลงมาข้างล่างก่อนเขาบอกว่าเราเป็นลูกของความสว่าง นะครับ แต่กับพวกที่อยู่กลางคืน นะกลางคืนในคนที่นอนหลับข้อเจ็ดนะครับผมข้ามไปก่อน ข้อเจ็ดเนี่ยบอกว่า เพราะคนนอนหลับก็หลับในเวลากลางคืน คนเมาก็เมาเวลากลางคืนเพราะฉะนั้นพวกไนท์คลับก็จะเปิดกลางวันนะพวกผับพวกบาร์ก็จะเปิดกลางวันอย่าลืมนะครับการชั่วได้บุกกลางวันแล้วเราเพื่อเป็นพวกลูกของพระเจ้าเนี่ยเหมือนลูกกลางวันเนี่ยหมายความว่าเราทำอะไรก็เป็นลูกของความสว่างทำอะไรก็เวลากลางวันหมายว่าเราทำอะไรเราเปิดเผยไม่ต้องมืดๆทำไมพวกไนท์คลับพวกบาร์พวกผับทำไมก็ต้องดับไฟสลัวสลัวเพราะนั่นคือความชั่วเขาจะทำชั่วกันมีที่ไหนมั้งครับที่ทำชั่วแล้วเปิดสว่างสว่าง เนื่องจากจิตใจของคนลึกๆที่พระเจ้าให้เนี่ยกลัวนะเขาจึงทำอะไรสลัวสลัว เพราะฉะนั้นคุณเข้าไปที่ไหนจะเปิดไฟสลัวสลัว ก็แสดงว่าจะมีรายการทำชั่วกันเกิดขึ้นเราลูกแห่งความสว่างเหมือนพูดกันเหมือนกันบางคนบอกว่าพูดความจริงได้ครึ่งเดียวก็ได้นั่นแสดงว่าคุณกำลังจะพูดความชั่วอีกครึ่งหนึ่งคุณกำลังจะทำชั่วอีกครึ่งหนึ่ง และพระเจ้าบอกว่าไงครับขณะที่คุณกำลังทำชั่วขณะที่คุณกำลังอยู่ในความสลัวสลัวคุณไม่อยู่ในความสว่างนั่นแหละคือกลางคืนและพระเจ้าจะมาตอนนั้นเพราะฉะนั้นกลางคืนที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงว่า เวลาตั้งแต่หกโมงเย็นไปถึงหกโมงเช้าช่วงนั้นคือช่วงกลางคืนอาจจะไม่ใช่นั่นอาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังทำชั่วก็เป็นกลางคืนช่วงที่คุณไม่ ไม่เอาใจใส่ไม่ระแวดระวังนั่นก็เป็นกลางคืนของคุณช่วงที่ช่วงที่คุณกำลังเมากำลังมัวเมากับความชั่วต่างๆนั่นคือกลางคืนเพราะอะไรท่านเลยจะบอกว่ากลางคืนของประเทศไทยก็เป็นกลางวันของอเมริกาเพราะฉะนั้นจะบอกว่าพระเจ้าเสด็จมากลางคืนจะมารับตอนกลางคืนก็ไม่ใช่พระเจ้าจะบอกว่าเราจะมาอย่างขโมย ก็คือช่วงที่ท่านเผลอ เดี๋ยวนี้นะครับขโมยเขาขโมยกลางวันแล้ว เอารถปิกอัพไปขนเลยใช่ไหมเพราะกลางคืนคนอยู่กลางวันคนไม่อยู่บ้านนะเขาขโมยกลางวันทำให้เราได้เห็นว่าการขโมยนั้นไม่ใช่หมายความว่าขโมย เวลากลางวันหรือกลางคืนแต่ขโมยเวลาที่เจ้าของไม่อยู่บ้านเวลาที่คนเผลอใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเสด็จมาของพระเจ้าจะเสด็จมาขณะที่เรากำลังเผลอขณะที่เรากำลังไม่อยู่โบสถ์ขณะที่เรากำลังไม่สนใจพระคำของพระเจ้า ขณะที่เรากำลังไม่ไปโบสถ์เรากำลังไปช้อปปิ้งเรากำลังไปดูหนังวันของการของพระเจ้าเรากลับไปเที่ยวเตร่เรากลับเอาเวลาสนุกสนานบอกโอ้ไม่เป็นไรหรอกช่วงนี้ช่วงขัตฤกษ์ช่วงนี้เป็นระยะวันหยุดยาวเราจะไปเที่ยวกัน นะเมื่อเขาพูดว่าสงบสุขย้อนไปเข้าข้อสามนะครับปลอดภัย นั่นแหละความพินาศจะมาถึงเพราะฉะนั้นอะไรกำลังจะเกิดขึ้นเขาบอกว่าเหมือนกับความเจ็บปวดของหญิงที่มีครรภ์เพราะว่าความเจ็บปวดขนาดนั้นก็บอกว่าถ้าให้ผู้ชายนะผู้ชายขาดใจตายแต่ไม่ใช่มันอยู่ดีๆมันก็ปวดจี๊ดขึ้นมาไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็มากขนาดนั้นมันจะค่อยๆปวดทีละนิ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 ดหลายๆวันสะสมมาจนกระทั่งถึงวันนี้มันปวดเต็มที่แล้วก็คลอดออกมาแต่มันจะจี๊ดออกมาเมื่อไหร่ไม่รู้แต่อย่างนี้หมอเริ่มรู้แล้วเขามีการฉีดยาช่วยสมัยก่อนไม่ใช่นะครับเขาบอกว่า เราอย่ามัวอย่างนั้นเลยนะครับอย่ามัวมอมเมานะเพราะฉะนั้นคนที่เราเป็นถ้าเกิดเราจะบอกจะเป็นพวกกลางวันจะเป็นพวกที่ไม่หลับจะเป็นพวกที่ไม่เผลอเพราะฉะนั้นต้องเป็นพวกที่ข้อแปดครับเราต้องอะไรครับสวมความเชื่อเขาบอกว่าต้องเอาความเชื่อสวมนะถ้าคุณเรียนในเอเฟซัสบอกความเชื่อเป็นโล่นะคุณถือเอาไว้เวลาที่พระเยซูจะมาเนี่ยต้องเอาความเชื่อสวมเลยสวมเลยทุกส่วนของร่างกายต้องสวมความเชื่อลงไปสวมความเชื่อไม่พอต้องสวมอะไรความรักด้วยเพราะพระเจ้าเป็นความรักสวมไว้ที่เกราะป้องกันอกของตัวเองในเอเฟซัสเป็นอาวุธฝ่ายวิญญาณในเกราะป้องกันอกคืออะไรครับความชอบธรรมเพราะนั่นความชอบธรรมของพระเจ้านะครับจำนะครับความชอบธรรมนี่เราทำเองไม่ได้พระเยซูเป็นความชอบธรรมของเรานะแต่บัดนี้วันที่พระเจ้าจะเสด็จมานั้นไม่จำเป็นต้องการความชอบธรรมอีกแล้วต้องเป็นเรื่องของส่วนตัวของใครของมันนั่นคือต้องสวมความรักคือคุณมีพระเจ้าอยู่ในอกในใจนั่นคือคุณต้องมีความเชื่ออยู่ในใจ นะพระเจ้าถึงจะรับไปและยังไม่พออีกต้องสวมอะไรอีกครับความหวังนะความหวังที่จะรอดเป็นหมวกเหล็กในเอเฟซัสเราสวมความรอดเป็นหมวกเหล็กนะครับใครมาตีหัวโป๊กไม่เป็นไรนะเดี๋ยวนี้สมองไหลคริสเตียนนี่ความรอดไหลนะครับเพราะว่าเชื่อพระเจ้ามาตั้งนานไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นคิดว่าเราไปอย่างอื่นดีกว่าหลายคนนะครับเป็นพวกลิงจับหลักเสร็จแล้ว ไม่เห็นดีก็กลับมารับใช้พระเจ้าเขาเรียกกระโดดไปก็กระโดดมาเป็นพวกคริสเตียนลิงจับหลักพวกลักษณะแบบนี้ <laughs> ขอโทษครับเขาเรียกพวกสมองไหลความรอดไหลแสดงว่าคุณไม่มี ความหวังอะไรเลยอยู่ในความรอดเลยนะไม่อดทนอะไรเลย ไม่ตั้งใจไม่เอาจริงเอาจังนะครับเพราะฉะนั้นเป็นยังไงครับลักษณะอย่างนี้เมื่อพระเจ้ามาเรียบร้อยเลยเพราะว่าพระเจ้าไม่กำหนดพวกเราเนี่ยฟังดีนะครับเมื่อเราเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยพระเจ้าไม่ได้กำหนดพวกเราให้จะต้องถูกรับโทษเขาเรียกถูกรับอาชญาคือโทษแต่กำหนดเราให้เป็นอะไรครับ ให้เข้าสู่ความรอดที่พระเยซูได้เตรียมบ้านไว้ให้เราแล้ว เตรียมที่พักไว้เราแล้วในในหนังสือยอห์นบทที่เท่าไหร่ครับพระองค์มาเตรียมที่ยอห์นบทที่สิบยอห์นยอห์นบทที่สิบสี่ นะครับยอห์นบทที่สิบสองบอกว่าพระเยซูมาบังเกิดเป็นเนื้อหนัง นะ ยอห์นที่สิบสี่พระองค์มาเตรียมที่ให้เรานะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าเตรียมไว้แล้วก็กำหนดเราไว้แล้วเพื่อเราจะได้ไปอยู่บนนู้น ดังนั้นด้วยเหตุนี้เองพระเจ้าไม่กำหนดให้เราจะต้องถูกพินาศด้วยเหตุนี้วันที่พระเจ้าจะเสด็จกลับมาอย่างขโมยนั้นเราจะต้องสวมอะไรบ้างครับหนึ่งสวมเสื้ออะไรสองชั้นแล้วอันนี้สวมเสื้อในกับเสื้อนอก สวมเสื้อในอันแรกก็คือสวมความเชื่อไว้ข้างในเลยติดเลยและก็สวมความรักเสื้อชั้นที่สอง เสื้อกล้ามแล้วก็เสื้อนอกใช่ไหมครับเป็นความรักจากนั้นสวมหมวกเหล็กหมวกเหล็กต้องไม่พอไม่รอดอย่างเดียวเดียวไม่พอต้องมีความหวังด้วย นะครับเป็นความหวังแห่งความรอด นะครับเพราะต้องสวมอย่างนั้นนะครับฟังดีนะครับการสวมสามอย่างนี้ไม่ใช่เป็นอาวุธในการปกป้องเรื่องสงครามฝ่ายวิญญาณเพราะวันสุดท้ายแล้วตอนนั้นต่อวันนี้เราจะต้องนอนด้วยสามอย่างนะครับจำไว้ว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์เพื่อเราเพื่อว่าอะไรครับถึงเราจะตื่นหรือจะหลับเราก็มีชีวิตกับพระองค์เขาสิครับไม่ว่าเราจะตื่นหรือเราจะหลับไม่ว่าเราคำว่าหลับตรงนี้ไม่ใช่หมายความว่าเรานอนหลับแต่หมายความว่าไม่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่หรือเราจะต้องจากโลกนี้ไปเราก็มีชีวิตอยู่ในพระองค์ฟังดีนะครับเพราะเวลาเราหลับก็ท่านบางคนก็ล่วงหลับไปหมายว่าบางคนก็ตายไปเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะตื่นอยู่แล้วยังมีชีวิตอยู่ขณะนี้หรือเราจะหลับตายไปจากโลกนี้จากร่างกายนี้ก็แล้วแต่เราได้มีชีวิตกับพระเจ้าเข้าใจไหมครับจะมีชีวิตนิรันดร์กับพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราต้องหนุนใจกันต่างต้องช่วยกันก่อกันขึ้นไม่ใช่ทำลายกันเขาบอกว่าพี่น้องทั้งหลาย เราขอวิงวอนท่าน นับถือคนที่ทำงานอยู่ในพวกท่านหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเราที่ทำงานอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะอยู่ในโบสถ์ของเราหรืออยู่ที่โบสถ์อื่น หรือเป็นคริสเตียนที่อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ผมผมอยากให้เรานับถือกันนะครับโดยเฉพาะ <laughs> คนที่ปกครองท่านอยู่หรือคนที่คอยตักเตือน ก็คือหัวหน้าเรานั่นแหละโดยเฉพาะคนที่คอยตักเตือนคอยสั่งสอนเราเป็นไงครับขอให้นับถือเขาหน่อยเพราะว่าถ้าเขาไม่รักเราเขาไม่ตักเตือนเราหรอกเขาไม่สั่งสอนเรานะครับอดทนหน่อยเคารพและรักเขาให้มาก เพราะว่างานที่เขาได้กระทำนั้นได้กระทำจงอยู่อย่างสงบสุขด้วยกันนะครับตรงนี้นะครับผมอยากให้เราอย่าอย่าไปใครที่เขาตักเตือนเราเราอย่าไปว่าเขานะครับใครที่เขาทำงานใครที่เขาอยู่ด้วยกันกับเราอย่างไรก็แล้วแต่ให้เราหนุนใจกันต่างคนต่างช่วยกันเพราะฉะนั้นให้เราช่วยกันหนุนใจซึ่งกันและกันแล้วก็นับถือนะครับผู้ที่เป็นคนปกครองท่านที่ผมพูดอย่างนี้ก็เพราะว่า แม้กระทั่งในบ้านของเราใครปกครองเราอยู่แม้กระทั่งอยู่ในอำเภอในจังหวัดในประเทศใครปกครองเราอยู่เราก็ต้องนับถือเขาให้เกียรติเขาอย่าเอาเขามาด่ามาว่าให้เราให้เกียรติเขาอธิษฐานเผื่อเขาเคารพเขาแล้วก็รักเขาถ้าไม่มีเขาเราต้องเหนื่อยเราต้องฝึกนะครับจากเล็กๆก่อนในบ้านก่อนแล้วก็ในโบสถ์ในบริษัทในออฟฟิศของเราผมอยากจะให้เราลองเริ่มดูใหม่นะครับพี่น้องข้าพเจ้าขอวิงวอนให้เราตักเตือนคนขี้เกียจนะคนที่เกียจคร้านเป็นไงครับหนุนน้ำใจคนที่ท้อถอยเออ เราต้องทำอะไรบ้างนะยุคสุดท้ายนี่หนึ่งจดไว้เลยตักเตือนคนเกียจคร้านต่อไปประการที่สองหนุนใจคนท้อถอยนะคนที่บ่อน้ำตาตื้นทั้งหลายนะครับเราต้องหนุนใจเขาคนที่น้อยใจง่ายๆกรุณาเก็บความน้อยใจไว้ครับเพราะตอนนี้คุณสวมเสื้อสองชั้นแล้วชั้นแรกคือความเชื่อชั้นที่สองคือความรักเรารักที่พระเจ้านะครับถ้าคุณไปรักที่มนุษย์คุณอาจจะต้องน้อยใจ นะแล้วคุณเชื่อก็คือเชื่ออะไรครับเชื่อว่าเราได้รับความรอดแล้วเชื่อว่าเราจะไปอยู่บนสวรรค์เพราะฉะนั้นบนโลกนี้ใครก็ตามทำให้เราท้อถอยทำให้เราหมดกำลังใจไม่ต้องไปสนมันหรอกปล่อยให้เขาอยู่ไป บนโลกนี้เราจะอยู่ข้างบนแล้วเราจะไปอยู่บ้านที่พระเยซูเตรียมไว้แล้วและพระองค์กำลังจะมาแล้วด้วย นะครับหนุนใจคนที่ท้อใจบางคนนี่เป็นเป็นพวกกินลูกท้อตลอดนะชอบกินลูกท้ออะไรก็ท้ออะไรก็ท้อหนุนไปเถอะ ไอ้พวกเราก็หนุนกันก็ไปแบกกันไปนะหุยเล่หุยแบกกันก็ไปนะก็ท้อเดี๋ยวก็ท้อแล้วก็ถอยอีกต่างหาก นะถ้าที่ท้ออยู่กับที่มันท้อแล้วก็ถอยทำให้เสียกระบวนเรากำลังจะไปข้างหน้าก็เลยไปกันไม่ได้นะครับจากนั้นชูกำลังคนที่อ่อน กำลัง แสดงว่าเราจะมีคนอ่อนกำลังอีกบางคนเนี่ยทำงานหนักเขาอ่อนกำลังเราต้องชูเขานะครับชูเขาก็ไว้ช่วยกันนะทำไปหน่อยอีกหน่อยอีกนิดนึงสู้เขาดีไหมครับสองละสามแล้วใช่ไหมครับประการที่สี่ต้อง อดเอาเอาสู้ อดก็ต้องเอาเบาก็ต้องสู้ต่อคนทั้งปวงหมายความว่าไม่ว่าจะงานหนักงานเบานะครับ เราก็ต้องอดทนและก็สู้นะครับถ้าเราสวมเสื้อแห่งความเชื่อสวมเสื้อแห่งความรักสวมหมวกเหล็กแห่งความรอดและมีความหวังด้วยนะครับใส่มันลงไปตรงนั้น และจงระวังให้ดีผมอยากต่อไปนี้ให้ทำแปดอย่างด้วยกันเก้าอย่างนะครับเก้าอย่างนี้ให้ระวังเมื่อกี้ให้ทำสี่อย่างไปแล้วนะครับ นะขอให้เราตักเตือนคนเกียจคร้านตอนนี้เราต้องช่วยกันตักเตือนนะครับหนุนใจคนในท้อใจชูกำลังคนอ่อนกำลังแล้วก็ สู้ทุกอย่างไม่ว่างานหนักงานเบานะครับไม่ท้อถอยจากนั้นก็ต้องระวังเรื่องอยู่เก้าเรื่อง หนึ่งอย่าให้คนใดทำชั่ว ตอบแทนการชั่วคืออย่าให้คนใดและโดยเฉพาะสำหรับตัวเรา อย่าให้ร่างกายเราจิตใจเราหรือวิญญาณเราทำการชั่วตอบแทนการชั่ว ไม่ว่าเขาจะชั่วยังไงก็ตามเขาจะด่าเราเขาจะว่าเราเขาจะดูถูกเราเขาจะขี้โกงเราขโมยตังเรายืมตังเราไปไม่ใช้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าตอบแทนการชั่วด้วยการชั่วเพราะ จะทำให้ความรักของคุณหลุดออกไปเสื้อความรักคุณจะแหว่ง นะครับประการที่สองจงหาทางทำดีเสมอต่อพวกท่านเองและต่อคนทั้งปวงด้วยนั่นคือหมายความว่าหาทางทำดี ท่ามกลางพวกเราและคนอื่นๆประการที่สามอะไรครับจง ชื่นและก็บานอย่าชื่นหุบชื่นบานอยู่เสมอปากยิ้มใจยิ้มนะครับให้ชื่นบานอยู่เสมออย่าเงียบอย่าเศร้าสร้อยนะสมมติว่าพวกเราบึ้งกันหมดเนี่ยเป็นยังไงครับฮะมันก็เครียดนะประการที่สี่จงอธิษฐานสม่ำเสมอนะครับภาษาอังกฤษบอกว่า pray without ceasing หมายว่าอธิษฐานไม่หยุดภาษาไทยบอกว่าสม่ำเสมอภาษาอังกฤษว่าอธิษฐานอย่างไม่หยุดยั้งนะครับไม่หยุดเลยอย่างที่ผมบอกไว้ว่าให้เราคิดถึงพระเจ้าตลอดเวลานั่นแหละอธิษฐานแบบไม่หยุด ไม่ว่าคุณจะทำอะไรใจหนึ่งคุณคิดอย่างหนึ่งอีกใจหนึ่งคุณต้องคิดถึงพระเจ้านั่นคือการคิดถึงพระเจ้าตลอดเวลานั่นคือการอธิษฐานอย่างไม่หยุด นะคุยกับใครก็แล้วแต่ขณะที่ผมสอนกับพวกเราเนี่ยใจผมก็อยู่กับพระเจ้าคิดอยู่ถึงพระเจ้าผมก็จะอธิษฐานไม่หยุดนะการอธิษฐานการคุยกับพระเจ้าการอธิษฐานคือการติดสนิทกับพระเจ้าการติดต่อกับพระเจ้าสนทนากับพระเจ้าใจคิดถึงพระเจ้าอะไรก็ตามที่เราสามารถติดต่อกับพระเจ้าได้ตลอดเวลานั่นหมายถึงการอธิษฐานใช่ไหมครับการมีสัมพันธ์กับพระเจ้าคอมมิวเนียนกับพระเจ้า นะครับอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอคืออธิษฐานอย่างไม่หยุดนะครับไม่ใช่อธิษฐานเฉพาะตอนกินข้าว ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารอาเมนใส่ตุ๊บเข้าไปแล้วตุยตุยตุยต่อไปประการที่ห้าจงขอบคุณในทุกกรณีเพราะว่านี่แหละคือน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อท่านทั้งหลายตรงนี้อาจจะยากหน่อยสำหรับท่านขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีถ้ามันของดีเนี่ยนะครับ สะดวกสบายเราก็ขอบคุณกันได้เพราะบางทีนั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้าเพื่อจะฝึกให้เราไม่เหลิงเพื่อจะฝึกให้เรารู้จักคำว่าล้มเหลวผมอยากจะบอกนะครับ ลูกคนรวยเนี่ยนะครับมีสตุ้งสตางค์ใช้มากๆวันหนึ่งพ่อแม่เกิดล้มละลายขึ้นมาลูกคนรวยส่วนใหญ่แล้วจะฆ่าตัวตายทนไม่ได้ เพราะไม่เคยล้มเหลวอายแต่จะมีบางคนนะครับที่เขาฝึกลูกของเขาถึงแม้เขาจะร่ำรวยเขาฝึกลูกเขาไปอยู่วัดก็ยังมีผมมีเพื่อนนะครับไปแย่งกันกินอยู่ในวัดเพราะอะไรเขาฝึกลูกเขารู้จักต่อสู้ดิ้นรน และรู้จักการล้มเหลวรู้จักการเสียหน้ารู้จักการเสียศักดิ์ศรีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้บอกว่าโอ้โหไม่ได้เราไม่เสียศักดิ์ศรีไม่ได้อย่าลืมนะครับพระเยซูเสียศักดิ์ศรีไปแล้วใช่ไหมถูกก็ตบถูกก็ตีถูกเขาเอาหนามมาสานเป็นมงกุฎสวมไปที่ศีรษะถูกก็จับแก้ผ้าตอกตะปูตึงไปที่ไม้กางเขนจนกระทั่ง เสียชีวิตพระเยซูไม่ใช่ตอกปุ๊บตายปั๊บนะครับ ตรงดิ้นรนอยู่บนไม้กางเขนให้คนเข้ามาวิจารณ์เขาด่าเขาว่าสารพัดนั่นคือการเสียศักดิ์ศรีของพระเยซูแล้วเราเป็นใครแน่นอนที่สุดหลังจากนั้นพระเยซูได้ศักดิ์ศรีกลับคืนมาและเป็นศักดิ์ศรีที่ถาวรจนกระทั่งทุกเข่าบนแผ่นดินโลกบนสวรรค์ใต้พื้นพิภพต้องคุกเข่าลงพระนามนี้นามเดียวคือนามพระเยซูคริสต์ และนั่นคือจุดสุดท้ายของเราที่เราจะได้มีชัยชนะเพราะฉะนั้นนี่แหละน้ำพระทัยของพระเจ้าเราจะรู้ว่าบางทีเราต้องเจ็บป่วยบางทีเราเกิดอุบัติเหตุบางทีเราเจออะไรบางอย่างเราต้องถามว่าที่สาเหตุที่เกิดขึ้นมาเพราะอะไรเราไม่ระมัดระวังตัวหรือเปล่า เราเลินเล่อหรือเกินไปหรือเปล่านะหรือนี่คือพระเจ้าต้องการให้เราเรียนรู้ผมอยากให้เรา ดูตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถึงพยายามหนุนใจกันว่าเกิดอะไรขึ้นอย่าท้อถอยอย่าหนีพระเจ้าเกิดอะไรขึ้นจงมาคริสตจักรไม่ใช่หนีโบสถ์เกิดอะไรขึ้นมาอธิษฐานเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่ด่าพระเจ้าต่อว่าพระเจ้า ทำไมเราเป็นคริสเตียนทำไมคริสเตียนทำไมเป็นอย่างนี้อย่าอย่าเป็นอย่างนั้นเป็นอันขาดเพราะนั่นคือ มารเพราะข้อสิบเก้าบอกว่าไงครับประการที่หกอย่าดับพระวิญญาณตรงนี้สำคัญมากใครที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่คริสเตียนหลายคนเป็นคริสเตียนไม่เชื่อเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ต่อว่า บางคนไม่เชื่อเรื่องฤทธิเดชบางคนไม่เชื่อเรื่องเป็นคริสเตียนต้องยากจนได้บางคนไม่เชื่อว่าคริสเตียนนั้นจะต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้เพราะบางคนนั้นเชื่อทางด้านเดียวบางคนไม่ยอมเชื่อว่าผู้หญิงเทศนาได้บางคนไม่มียอมเชื่ออะไรต่างๆมากมายหมดนะครับถ้าพระเจ้านำใครเนี่ยนั่นคือพระวิญญาณนำอย่าดับอย่าไปต่อต้านอย่าไปต่อสู้เราอธิษฐานแล้วก็ตรวจสอบดูนะครับเพราะการดับพระวิญญาณนั้นเป็นสิ่งที่อันตรายมากพระเยซูบอกว่าโทษของการดับพระวิญญาณนั้นถึงตายนะครับตายในแล้วก็ต้องตกนรกเลยทีเดียวพระองค์บอกว่ากับพระเยซูพระองค์ยังยกโทษให้เพราะฉะนั้นคนที่ว่าคนที่ด่าพระเยซูคนที่นั่นพระเยซูไม่ว่าอะไรแต่อย่าดับพระวิญญาณอย่าเป็นอันขาดถ้าคุณอ่านในหนังสือกิจการนะครับคนที่โกหกพระวิญญาณดับพระวิญญาณตายเลยนะครับอานาเนียกับซัฟฟิราใช่ไหมสองคนสามีภรรยาโกหกนะครับเพราะอย่าเป็นอันขาดนะครับ และประการถัดไปอย่าประมาทคำเผยข้อลับลึกนะครับตรงนี้ในภาษาอังกฤษบอกว่าเป็นคำพยากรณ์อย่าประมาทนะครับภาษาอังกฤษคำว่า อย่าดูถูกคำพยากรณ์ นะครับแปลตรงๆนะตรงนี้คำว่าอย่าประมาทคำเผยข้อลึกลับเนี่ยแต่ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอย่าไปดูถูกคำพยากรณ์เพราะฉะนั้นคำพยากรณ์ที่มาถึงไม่ว่าเรื่องอะไรอย่าไปดูถูกไม่ว่าคนนั้นพยากรณ์เราจะไปมองคนเราถึงฟังคำคนที่พยากรณ์อาจจะเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นคนที่ใช้ไม่ได้อาจจะเป็นคนอะไรก็แล้วแต่เป็นเด็กอย่าไปดูถูกนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า despise แปลว่าดูถูกนะครับนะครับ despise หรือ despise นะครับ prophecy การดูถูกคำพยากรณ์นะครับข้อต่อไปก็คือข้อแปดจงพิสูจน์ทุกสิ่งสิ่งที่ดีนั้นจงยึดถือให้มั่นจำไว้นะครับ พระเจ้าเตือนนะครับระวังให้ดีจงพิสูจน์ทุกสิ่งเพราะตอนนี้จะมีคนมาถอดเสื้อเราพยายามจะถอดเสื้อแห่งความรักเราออกใส่ความเกลียดให้ พยายามถอดเสื้อฉีกเสื้อแห่งความเชื่อเราออก ใส่เสื้อแห่งความชั่วไปแทน พยายามจะดึงเราว่าเอ็นไปนู้นเอ็นไปตรงนี้นะพยายามมาตั้งโบสถ์บ้างไปเข้าโบสถ์สังกัดเขาบ้างอะไรบ้าง นะครับซึ่งเขาจะพาเราไปทางไหนเราก็ยังไม่รู้เลยผมอยากให้เราคิดให้เราดูดีๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องพิสูจน์วิธีพิสูจน์ไม่ยากหรอก ผลไม้พิสูจน์ที่ต้น ต้นผลไม้พิสูจน์ที่อะไรครับที่ผลของมันเอาผลไม้กินดูสิเราไปดูซิว่าชีวิตของเขาเป็นยังไง พูดจริงทำจริงหรือเปล่าเข้าไปดูถึงห้องนอนนี่เป็นยังไงนะครับเพราะนั้นเราต้องพิสูจน์ สิ่งดีเรายึดถือสิ่งไม่ดีเราทิ้งไป นะครับพิสูจน์ทุกอย่างเลยแต่ไม่ใช่ว่าเออเราจะพิสูจน์เรื่องมีเรื่องเดียวที่ห้ามพิสูจน์เรื่องการเป็นผัวเป็นเมียกันห้ามไปนอนกันก่อนไม่ใช่พิสูจน์ได้คนนี้ดีไหมไปนอนกับเขาไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้เรื่องนี้ห้ามพิสูจน์นะครับ พิสูจน์นิสัยใจคอการกินการอยู่การอะไรต่างๆได้ นะเราพูดกันตรงๆเพราะฉะนั้นเรื่องเดียวที่ห้ามพิสูจน์คือเรื่องเพศนะครับ เพราะไม่ใช่เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์ ยกเว้นสิ่งที่ชั่วทุกอย่างทุกอย่างนะครับอะไรที่มันชั่วร้ายนะครับ evil evil หมายถึงสิ่งที่มาจากมารนะครับอะไรที่เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายทุกชนิดอย่าไปทดสอบมันอย่าไปลองมันเลยอย่าไปดูมันด้วยอย่าไปหยิบอย่าไปจับอย่าไปต้องอย่าไปใกล้เพราะว่าความชั่วมันจะติดเรามามันจะมีกลิ่นของความชั่วติดเรามาอย่าไปยุ่งนะครับอย่าไปอยากดูมันอย่าไปสนใจมันอย่าไปแตะต้องมันอย่าไปใกล้มันอย่าไปเสียเงินมันกับมัน นะครับถึงแม้เขาจะให้เราฟรีๆเราก็อย่าไปยุ่งกับมันจำไว้นะครับให้เรา innocence ให้เราไร้เดียงสากับเรื่องชั่ว แต่จงฉลาดสนใจเอาเรื่องดีดีกว่าครับพี่น้องดีไหมครับถ้าเราทำอย่างนั้นพระเจ้าบอกว่าไงครับองค์สันติสุขขอให้องค์สันติสุขก็คือพระเยซูพระเยซูเป็นองค์สันติสุขนะครับองค์สันติราชรักษาเราเป็นครับบริสุทธิ์หมดจดพระเจ้าองค์นี้พระเยซู รักษาให้เราบริสุทธิ์หมดจดเพราะเราจะเป็นเจ้าสาวของพระองค์พระองค์จะช่วยรักษาเจ้าสาวให้บริสุทธิ์หมดจดทั้งอะไรครับวิญญาณจิตใจและร่างกายมีข้อพระคัมภีร์ข้อเดียวเท่านั้นตรงนี้นะครับที่พูดสามอย่างเนี่ยร่างกายจิตใจวิญญาณเนี่ยร่างกายจิตใจและวิญญาณนะครับมีข้อเดียวที่เจ๋งๆเลยที่เจาะจงเลยว่าเราจะต้องบริสุทธิ์ทั้งสามด้านนะครับไม่ใช่บริสุทธิ์แค่ร่างกายหรือบริสุทธิ์แค่จิตใจวิญญาณไม่บริสุทธิ์ไม่ได้ไปเอาวิญญาณผีมายุ่งก็ไม่ได้หรือจิตใจให้บริสุทธิ์จิตใจนั่นโห โสโครกยิ่งกว่าอะไรแต่ร่างกายนั่นแหมยิ้มเบิกบานแฉะอยู่ตลอดเวลาแต่ให้คนอื่นเขาทำชั่วแทนเราอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องบริสุทธิ์ทั้งหมดนะครับให้ปราศจากการติเตียนจนถึงวันพระเยซูมารับผมบอกว่าเสด็จมาไม่ธรรมดานะครับเสด็จมารับเราพระองค์เสด็จมารับเราในเมฆนะครับข้อที่สี่ไม่มีใครเห็นเราจะได้ขึ้นไปคนที่ตายในพระเยซูคนที่หลับในพระเยซูจะเป็นขึ้นมาก่อนและเราทั้งหลายที่เป็นอยู่จะถูกเปลี่ยนแปลงในวิบตาเดียวนะครับพระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นสัตย์ซื่อและพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จฟังดีนะครับพระเจ้าผู้ทรงเรียกเราพระเจ้าเรียกเรานะครับสัตย์ซื่อและจะทรงทรงทำให้สำเร็จพระเจ้าเรียกเราคนพระคัมภีร์มีข้อหนึ่งบอกว่าคนที่ถูกเรียกก็มีเยอะแต่คนที่ถูกเลือกก็มีน้อยจำได้ไหมครับคนที่ถูกเรียกก็มีมากคนที่ถูกเลือกก็มีน้อยเพราะคนที่ถูกเรียกนั้นบางคนเขาไม่มาเลยพระเจ้าก็เลือกไม่ได้บางคนมาแต่มาไม่พร้อมไม่ยอมใส่เสื้อแห่งความเชื่อไม่ยอมใส่เสื้อแห่งความรักไม่ยอมมีความเชื่อสวมสวมหมวกเหล็กแห่งความรอดคนเหล่านั้นก็ไม่มีสัญลักษณ์ของพระเจ้าอยู่ในชีวิตด้วยเหตุนี้เองพระเจ้าก็ไม่เลือกเจ้าสาวของพระองค์จะต้องบริสุทธิ์ทั้งจิตใจวิญญาณและร่างกาย ปราศจากสิ่งติเตียนเพราะนั้นเราต้องเริ่มอธิษฐานกับพระเจ้าว่าอะไรบ้างที่เราไม่บริสุทธิ์ขอพระเจ้าทรงชำระและก็อภัยให้เราล้างเราให้หมดสิ้นให้หมดมลทินทั้งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่าลืมนะครับพระเจ้าบอกว่า สิ่งที่พูดไปทั้งหมดพระคัมภีร์บอกที่พูดเนี่ยพระเจ้าจะทำให้สำเร็จคือพระองค์ซื่อสัตย์คือทำให้สำเร็จที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยพระองค์จะทำให้สำเร็จตามคำพูดของพระองค์ทุกอย่างแล้วถามว่าเราล่ะ มันอยู่ที่เราเพราะพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่สร้างเราเป็นหุ่นยนต์ให้เรา ตัดสินใจเองจะทำหรือไม่ทำจะเอาหรือไม่เอาบางคนคิดร่ำคิดรวยนะครับอยากจะมีเงินมีทองเยอะๆผมก็โทษทีกับสายไปแล้ว ไม่ต้องไปคิดแล้วร่ำรวยคิดไปอยู่บนสวรรค์ดีกว่าคิดอพยพดีกว่าอพยพไปอยู่กับพระเจ้าดีกว่าเพราะฉะนั้นเราทำอะไรที่พระเจ้าบอกเนี่ยแล้วเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าพระองค์สัตย์ซื่อจะทำให้สำเร็จถ้าเราตั้งใจนะผมตั้งใจว่าปีนี้เราจะต้องผมจะต้องไปตามคลื่นแห่งความชอบธรรมให้ได้เราจะต้องไม่ถูกลืม ให้ได้พี่น้องทั้งหลายจงอธิษฐานเผื่อเราด้วยอย่าลืมนะครับผู้รับใช้ผู้นำเราต้องอธิษฐานเผื่อทุกคน เราอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันไม่ให้ใครล้มลงไปและทักทายด้วยธรรมเนียมจุ๊บบริสุทธิ์เราไม่มีครับธรรมเนียมนี้ผมผมไม่เอาด้วย เราเป็นผู้ชายเราไม่ได้เกิดมามีธรรมเนียมนี้นะครับที่จะมาจุ๊บกันเพราะเนื่องจากสมัยก่อนนั้นผู้ชายผู้หญิง เขาต้องมีการจุบกันว่าไม่ใช่จูบแต่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า kiss เลย Holy kiss จูบอธิษฐานแล้วกัน พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์วันนี้เราเรียนมาเยอะแยะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรให้เราชีวิตของเราบริสุทธิ์ทั้งร่างกายจิตใจและวิญญาณนี้เถิดการตักเตือนของพระองค์ขอให้ชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนแปลงเอาจริงเอาจังไม่ใช่เรียนและไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน